ทีละเม็ดเนาะล้างทีละเม็ดตูนก็เลยเปิดเลยเปิดบ้านเลยเนาะ กลัวว่าตู้ช่วงบ่ายตูนจะไม่ได้ขึ้นนะคะเดี๋ยวตูนล่างเห็ดเพาะเสร็จแล้วตูนก็ไปนอนแช่น้ำแข็งอีกนะคะตูนก็เลย นี่แหละค่ะเปิดบ้านเลยนะคะเปิดบ้านเลยล่างเห็ดพี่สิริชัยสวัสดีครับผมน้องกีตาร์นะคะพี่สิริชัยสวัสดีครับผมพี่จอยค่ะน้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะค่ะพี่เกศศรีนะคะน้องกีตาร์บอกว่าค่ะพี่สิริชัยนะคะเนาะ เดี๋ยวตูนรอบหน้าตูนจะลองขอบคุณพี่เกศศรีนะคะแวะมาทักทายตูนขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตัวแอร์สวัสดีครับพี่ตูนสวัสดีครับคุณเบิร์ตออโตแอร์นะคะจ้า3 โมงเช้าค่ะพี่อรัญญารับทราบค่ะรับทราบขอบคุณดาว10 ดวงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ น้องบ่าวแอดก็คุณเกศศรีสวัสดีครับนะคะพี่เกศศรีก็ขับรถอยู่เนาะขับรถทำงานอยู่นะคะเนาะแต่ว่าก็ยังมาทักทายน้องเพชรน้อยนินจาบอกดีใจเสร็จค่ะแต่ตูก็เปิดบ่าย 2อีกเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ พี่ทองพูนศรีวิเศษสวัสดีครับผมสวัสดีพี่เกศศรีบึงใสนะคะสวัสดีครับผมกอดกอดนานะคะคุณยายจ๋าบอกว่าคุณอาหงสวัสดีค่ะพี่ทัศนาเปิดฟังยาวๆค่ะพี่ทัศนาเดี๋ยวน้องลงแล้วค่ะ50 นาทีแล้วตู้อยู่นะคะ รู้อยู่นะคะเนาะยายแมวบอกสวัสดีแม่แตงจ้าแม่แตงบอกสวัสดีค่ะยายแมวนะคะเนาะถุงแช่ช่องฟิตค่ะใส่ถุงแค่พอแกงนะคะแช่ช่องฟิตนี่ค่ะแก่แล้วนะคะแก่แล้วก็มีสวัสดีน้องบ่าวมาแบ่งผมด้วยครับนี่น้องบ่าว <laughs> เห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะนะคะคุณงามสวัสดีน้องกีตาร์นะคะเนาะสวัสดีคุณลูกสาวคนสวยของแม่คุณงามนะคะทักทายน้องกีตาร์พี่เกศศรีก็สวัสดีค่ะพี่ช่างกี้พาทำนะน้องบ่าวมาแบ่งผมด้วยครับนี่น้องบ่าว <laughs> เห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะนะคะ <laughs> พี่เกศศรีบอกว่า ถอดล้างเห็ดเพาะเนี่ยค่ะตูนคิดแล้วนะคะว่ามันคงจะนานนะ <laughs> ก็เลย นี่แหละค่ะเปิดไลฟ์เลยเปิดไลฟ์เลยนะคะ <laughs> มารอบพิเศษค่ะมารอบพิเศษนะคะ พี่ตูนนั่งล้างเห็ดเพาะค่ะนั่งล้างเห็ดเพาะนะชอบกินนะคะถ้าตูนไปเจอตูนก็จะซื้อมา ทีละเยอะๆนะคะแล้วตูนก็เอามาต้มแช่ฟิตไว้นะคะแช่ฟิตไว้เอาไว้กินเวลาที่ไม่มีนะคะเนาะ อันนี้ตูนไปอีกตลาดหนึ่งค่ะที่ประสบโชคเดี๋ยวกันนะ เม้นก็กระโดดหายค่ะเม้นกระโดดหาย45 นาทีแล้วเนาะล้างไป45 นาทีแล้วยังไม่เซ็ตเลยค่ะยังไม่เซ็ตเลยพี่ทองพูนศรีวิเศษบอกว่าพี่สวัสดีละโงกนะคะเนาะตุนชอบกินชอบกินนะคะถ้าหน้าเห็ดที่ตุนไปเจอตุนจะซื้อมาทีเยอะๆนะคะซื้อมาทีเยอะๆแล้วก็มาต้มพี่อรัญญา3 โมงเช้าใช่ไหมคะ แป๊บนึงนะคะตุนแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะมือก็เปียกมือก็เปียกนะคะ 3 โมงเช้ามากค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ตุนนั่งล้างเห็ดเผาะนะคะนั่งล้างเห็ดเผาะพี่วัชริยาบอกว่าสวัสดีค่ะบ่าวแอนโยมประสบโชคนะคะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะตุนมารอบพิเศษนะคะมารอบพิเศษพี่คันธมาเซอร์วิสร่อนตะแกรงครับออกง่ายใช่ไปได้เห็ดมาโลนึงค่ะเนาะไปได้เห็ดมาโลนึงค่ะ เนี่ยล่างกว่าจะแล้วนะ40 กว่านาทีแล้วค่ะยังไม่แล้วเลยค่ะเนาะเห็ดโลนึงค่ะถ้าหน้าเห็ดตุนจะซื้อมาเยอะๆเลยค่ะซื้อมาเยอะๆจะล้างเสร็จไหมเนาะวันนี้พระอาจารย์บอกจะล้างเสร็จไหมเนาะวันนี้นะคะล้างทีละเม็ดนะคะล้างทีละเม็ด <laughs> มารอบพิเศษค่ะมารอบพิเศษนะคะ พี่ตูนนั่งล้างเห็ดเผาะค่ะนั่งล้างเห็ดเผาะนะแล้วก็ยินดีกับน้องด้วยมากๆเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ยินดีกับน้องด้วยนะคะเราลุ้นมากับน้องนะคะ แพงอยู่นะคะตุนดูในข่าวในทีวีนะโลหนึ่ง80 100 120โยมประสบโชคนะคะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะตุนมารอบพิเศษนะคะมารอบพิเศษพี่คันธมาเซอร์วิสนะร่อนตะแกรงครับออกง่ายใช่ค่ะใส่น้ำอุ่นด้วยใช่ไหมคะเนาะเดี๋ยวรอบหน้าค่ะรอบหน้านะรอบนี้เดี๋ยว ตูนเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้เป็นประสบการณ์ ก็เลยแพงแต่ว่าเนี่ยนี่แหละค่ะเนาะเราไปหาเองไม่ได้นะก็เลยต้องซื้อมานะคะเพราะว่าชอบกินชอบกิน <laughs> ยากกว่าการหาเห็ดเพาะคือการล้างเห็ดเพาะค่ะเนาะ ล้างทีละเม็ดทีละเม็ดนะคะเนาะ <laughs> พี่สิริชัยสวัสดีครับผมน้องกีตาร์นะคะพี่สิริชัยสวัสดีครับผมพี่จอยค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะเนาะ ตุนรอบนี้นะคะตุนจะเอาแช่ฟิตค่ะเอาแช่ฟิตเก็บไว้กินนานๆนะคะเนาะพี่สงสวัสดีพี่ตุนก็จะไป แจ้งความแล้วก็ไปทำใหม่นะคะไปขี่นะคะเนาะยายขันบอกสวัสดีนางน้อยน้องบ่าวแอดบอกว่ายายขันสวัสดีครับพี่นารินทร์ที่เศษค่ะแต่ตูก็เปิดบ่าย 2อีกเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ พี่ทองพูนศรีวิเศษสวัสดีครับผมสวัสดีพี่เกตศรีบึงใสนะคะสวัสดีครับผมกอดกอดนายสวัสดีค่ะเนาะสวัสดีเช้าเช้าวันเสาร์ค่ะตูนไปได้เห็ดเผาะมาค่ะนี่ค่ะ ตูนไปเก็บเห็ดเผาะมาค่ะไปเก็บมาเองกับมือเลยค่ะแม่บอกว่ายายแมวขอตัวก่อนจ้าขอบคุณมากค่ะยายแมวแฟนเพจขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะยายแมวเนาะเดี๋ยวตูนมาไม่นานหรอกค่ะบ้านล้างเห็ดเผาะค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรนะวันนี้ไม่มีอะไรเนาะ กอดกอดนะคะส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากค่ะพี่สาวตูนขออนุญาตลงไลน์นะคะเดี๋ยวตูนไปต้มเห็ดก่อนนะคะแล้วก็มาเจอกันบ่าย 2ค่ะอันนี้เป็นมารอบพิเศษค่ะมารอบพิเศษนะคะมาพามาล่างเห็ดค่ะพามาล่างเห็ด ไม่รู้ว่าเมื่อไรจะเซ็ตนะคะ <laughs> มันต้องล้างหลายๆรอบนะคะล้างหลายๆรอบ ทักทายสวัสดียามเช้าพี่ตูนผมเดินสาย แจ้งข่าวก่อนครับขอบคุณครับน้องบ่าวยินดีด้วยยินดีด้วยครับน้องบ่าวขอบคุณครับเขาไม่เลื่อนให้ตูนค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ พี่เบิร์ดกับน้องเบิร์ดออโต้แอร์นะคะพี่ทองคูณศรีวิเศษบอกว่าสวัสดีครับผมพี่โกศลคนโก้นะคะ ยายแม่แฟนเพจ ปกติตูก็จะสั่งมาจากเพจที่เขาล้างเขาต้มมาให้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะส่งห้องเย็นมาให้นะคะพี่คันธมาศบอกถ้าหน้าเห็ดตูจะซื้อมาเยอะๆเลยค่ะซื้อมาเยอะๆจะล้างเสร็จไหมเนาะวันนี้ <laughs> พระอาจารย์บอกจะล้างเสร็จไหมเนาะวันนี้นะคะล้างทีละเม็ดนะคะล้างทีละเม็ด ตูนไม่อยากทิ้งเวลาไปเฉยๆค่ะเนาะตูนก็เลยมาเปิดบ้านนะคะเปิดบ้านไปด้วยแล้วก็นี่แหละค่ะ ล้างเห็ดเพาะไปด้วยนะคะล้างเห็ดเพาะไปด้วย น้องบ่าวมาแบ่งผมด้วยครับนี่น้องบ่าว <laughs> เห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะนะคะใจขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีพี่สมัยสารเงินด้วยค่ะสวัสดีค่ะเนาะนึกว่าไปเก็บเองนะคะ <laughs> มากค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ตุนนั่งล้างเห็ดเพาะนะคะนั่งล้างเห็ดเพาะพี่วัชริยาบอกว่าสวัสดีค่ะบ่าวแอพี่ตีชายตุนนั่งล้างเห็ดเพาะค่ะตุนมาเปิดรอบพิเศษนะคะมาเปิดรอบพิเศษค่ะปกติตุนเปิดบ่าย 2นะคะแต่นี้มาเปิดลานล้างค่ะเนาะ ตูนชอบสั่งแบบที่เขาล้างแล้วก็นึ่งมาให้เลยนะแล้วเขาส่งห้องเย็นมาแต่อันนั้นราคา20ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเลย5ท่านเนาะตูนมาเปิดรอบพิเศษค่ะมาเปิดรอบพิเศษนะคะ แต่ตูนดูเมนเครื่องนี้ดีกว่าเนาะเมนเครื่องนั้นมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ตูนนั่งล้างเห็ดเพาะนะคะนั่งล้างเห็ดเพาะพี่วัชริยาบอกว่าสวัสดีค่ะบ่าวแอตูนขออนุญาตลงไลน์นะคะเดี๋ยวตูนไปต้มเห็ดก่อนนะคะแล้วก็มาเจอกันบ่าย 2ค่ะอันนี้เป็นมารอบพิเศษค่ะมารอบพิเศษนะคะมาพามาล่างเห็ดค่ะพามาล่างเห็ด3 วันนะคะช่วงนี้เขาความจริงเขาห้ามนั่งเกิน 30 นาทีนะคะของตูนนะคะบ่าวแอสสวัสดีพี่สิริชัยพี่นาต้มแล้วก็จะแช่ทำเป็นถุงเล็กๆนะคะพอแกงแช่ฟิตไว้ค่ะแช่ฟิตไว้เอาไว้กินหน้าที่เขาไม่มีนะคะช่วงนี้ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะขอบคุณทุกท่านเลยตูนมาเปิด รอบพิเศษนะคะรอบพิเศษเนาะนั่งล่างเฮ็ดตูนไม่อยากให้เสียคุยนะคะพี่ประสบโชคก็สวัสดีจ้าน้องกีตาร์นะคะ ยายขันแฟนเพจสวัสดีค่ะน้องตูนสวัสดีค่ะยายขันสวัสดีค่ะอีก1 วันพรุ่งนี้นะคะรอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะรอดูนะคะยายแม่บอกตลาดบ้านเองนี่เนาะใช่ค่ะเนาะตลาดสมัยบอกขอตัวจ้าขอบคุณค่ะพี่สมัยขอบคุณค่ะเนาะพี่ต้นบอกส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากค่ะยายน้องมาวินสวัสดีค่ะสวัสดียายน้องมาวินค่ะสวัสดีค่ะเปิดตาเขาเย็นนะคะแล้วก็ใส่เป็นถุงเล็กๆถุงซิปล็อกเล็กๆนะคะแพ็คแช่ฟิตไว้ค่ะไว้กินได้ทั้งปีนะคะช่วงนี้ถ้าตูนไปเจอตูนจะว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นาคีนะคะเนาะ ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะแล้วก็ ให้กำลังใจทุกท่านที่รอตูนมาเปิดรอบพิเศษนะคะบ่าย 2 โมงตูนก็เปิดเหมือนเดิมเปิดเหมือนเดิมนะคะเนาะ มาเปิดรอบพิเศษมาเปิดล้างเห็ด <laughs> ล้างเห็ดเผาะล้างเห็ดเผาะนะคะเนาะ ละโงกนะคะเนาะตูนชอบกินชอบกินนะคะถ้าหน้าเห็ดที่ตูนไปเจอตูนจะซื้อมาทีเยอะๆนะคะซื้อมาทีเยอะๆแล้วก็มาต้มเห็ดอย่างอื่นเนาะมันล้างง่ายแต่เห็ดเผาะมันตูนไม่รู้วิธีล้างอย่างอื่นนะคะจะล้างยังไงที่ให้แบบว่าได้เร็วๆนะคะ ดาพรนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องบ่าวแอดบอกคุณนาคีสวัสดีครับนะคะพี่นรินทร์นาคีพี่นาคีนะคุณนั่ง